โรงเรียนบ้านหาดเค็ดของเราก็เข้าร่วมการคัดเลือกสถานศึกษาสำหรับโรงเรียนสวยภูมิทัศน์สดใสลดใช้พลังงาน จัดการขยะและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมสำหรับปีการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครั้งนี้ด้วยค่ะ เนื่องจากโรงเรียนของเราได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการจัดบรรยากาศโดยมีสภาพแวดล้อมที่สะอาดร่มรื่น สวยงามและเป็นระเบียบ ซึ่งสามารถจัดเป็นแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนได้เป็นอย่างดีนะคะ นอกจากนี้เรายังตระหนักถึงความปลอดภัยของโรงเรียน ตลอดจนส่งเสริมการปลูกฝังจิตอาสาภายในโรงเรียนอีกด้วยค่ะ สำหรับระบบการบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา ว่าด้วยเรื่องขยะ มลพิษ น้ำ พลังงาน ทางคุณครู สภานักเรียน พร้อมทั้งกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชนได้มีการร่วมกัน กำหนดนโยบายนำไปสู่การวางแผน เพื่อดำเนินงานตามแผนงาน พร้อมทั้งมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ด้านสิ่งแวดล้อมทางเพจของโรงเรียนบ้านหาดเค็ดด้วยนะคะ ส่วนด้านครูและบุคลากรในสถานศึกษา ทางโรงเรียนของเราก็ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรในโรงเรียนได้มีโอกาสพัฒนางานด้านสิ่งแวดล้อมอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะ เช่นการส่งคุณครูเข้าร่วมการอบรมส่วนที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์พันธุ์ไม้ เช่นไม้ไผ่ในเขตอำเภอภูเพียงของเราค่ะ นอกจากนี้ได้มีการจัด หลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อมศึกษาที่สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น ด้านการจัดการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ด้วยการจัดนำหลักสูตร ร่วมกับคณะครูในเขตอำเภอภูเพียงทั้งหมด คือหลักสูตรรักป่าน่าน โดยคำนึงถึงทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องถิ่น และควรค่าแก่การอนุรักษ์คือไม้ไผ่และประโยชน์จากไม้ไผ่ด้วยค่ะ โรงเรียนของเราได้ส่งเสริมการจัดกิจกรรม การบริหารจัดการขยะในโรงเรียน โดยสภานักเรียน โดยดำเนินศึกษาข้อมูลประเภทขยะทั้งหมดที่มีในโรงเรียน เพื่อวางแผนดำเนินการเช่น หนึ่ง ไม่มีขยะวางไว้นอกอาคารเรียน มีเพียงในอาคารเรียนเท่านั้น ให้นักเรียนทิ้งขยะลงในถังประจำห้องเรียน ขยะที่อยู่ในห้องเรียนจะถูกคัดแยกจากห้องเรียนเป็นเบื้องต้น ก่อนที่จะนำไปโรงคัดแยกขยะอีกครั้งหนึ่งค่ะ
พร้อมทั้งนี้โรงเรียนของเราได้มีการสร้างเครือข่ายจากบุคคลและหน่วยงานภายนอก โดยจัดส่งนักเรียนเข้ารับการอบรมการบริหารจัดการขยะโดยรวมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นต้นค่ะ โรงเรียนของเรามีสภาพแวดล้อมที่สวยงามสะอาดและร่มรื่นปลอดภัยค่ะ ซึ่งมาจากความร่วมมือของพวกเราในโรงเรียนทุกคนค่ะ คณะครูและบุคลากรในโรงเรียนก็สามารถเป็นแบบอย่างในความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมที่ดีแก่นักเรียน โดยการจัดทำนวัตกรรมการใช้ทรัพยากรน้ำอย่างคุ้มค่านะคะ ส่วนตัวนักเรียนก็ให้ความร่วมมือโดยร่วมด้วยช่วยกันในอันที่จะร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนของเรา เช่น นำแก้วน้ำมาจากที่บ้าน และไม่ใช้ของทางร้านค้าค่ะ ร่วมจัดกิจกรรมเศษขยะในโรงเรียนและชุมชนอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอส่งผลให้ชุมชนมีสภาพแวดล้อมที่สะอาด สวยงามและปราศจากขยะค่ะ